สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ มังกรหยก 2M นะครับ จะบอกว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก่อนแพทใหม่จะเข้ามานะครับผม ก็คือ ปีก ดูปีกอันนี้ โอเค ก่อนที่เราจะพูดเยอะไปกว่านี้เนี่ย ไม่ใช่ก่อนที่เราจะพูดเยอะไป ก่อนที่จะมีคนหมั่นไส้เราไปมากกว่านี้นะครับ โอเค เราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนหน้านี้เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะวงล้ออินทรี ซึ่ง บอกว่า มันวงล้อนี้จะได้กล่องนี้ คือ เงาเมฆาถาวร ภาษาแล้วก็ภาษาดอกไม้ถาวรกับ ไฟสวรรค์เพลิงมารถาวรนะครับ มันก็คือไอ้นี่ เดี๋ยวนะ ประดับหลัง โอเค ภาษาดอกไม้ก็คือจะเป็นปีกอันนี้ ค่อนข้างสวยมากอะสำหรับผู้หญิงนะ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวยมากสำหรับผู้หญิง ส่วนของเราก็คืออันนี้ ได้มาแล้วนะครับ เงาเมฆา นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรอยเท้า นี่ก็คือที่เราใส่อยู่นะครับ ไฟสวรรค์เพลิงมาร ซึ่งโดยรวมแล้วมันเท่ดีอ่ะ มันหล่อดีอ่ะ แล้ว status ของมันคือโจมตีเพิ่มบวกอีก50นะเพื่อน ปีก เดี๋ยวดูก่อน ปีกอันนี้ โอ้โห โจมตีเพิ่มอีก50เหมือนกัน แล้วอันนี้ โอ้โห ได้3อันนี่บวกอีก150แม่เจ้า แล้วใครจะได้ขนาดนั้นล่ะนั่นนะ <laughs> โอเค แล้วก็ จะบอกกิจกรรมอะไรใหม่ต่อนะโอเค โปรโมชั่นนะครับ คือโอ้วันนี้เราต้องมีทำกิจกรรมหลายอย่างเลยเนาะ คือ เหมือนเดิม ผ่านตำลึง ผ่าน ก้อนทอง นะครับ ผ่านเข้าไป <laughs> คือผ่านไปแล้วมันก็ดีอย่างนึงว่า โอเค อันนี้มีซื้อครบด้วยไอ้กุญแจนี้เปิดกันแหละ เปิดเล่นแหละ โอเค คือซื้อกรุ๊ป แบบ ยิ่งซื้อเยอะเท่าไหร่มันก็จะเริ่ม เปิดล็อกหรือเปล่า น่าจะใช่ มัวหรือเปล่าวะกู <laughs> เนี่ย โอเค หลังจากนั้นนี่เหมือนกัน คือหลังจากที่คุณใช้ โอ้โห หยง เกินไปเพราะว่าเนี่ย มึงได้800ตำลึง2อันเนี่ย แม่เจ้า ใช้ดวงปีนี้หมดไปแล้ว หยง <laughs> คือน้องรักด้วยนะคนนี้ พอดีน้องรักเหมือนกัน โอเค แล้วก็คือใช้ไปแล้วเราก็มาหมุนคืนนะ เขาก็คืนมาให้ แล้วก็มีคืนก้อนทองด้วย ก็คือว่าค่อนข้างโอเคอะนะ โอ้แม่เจ้า โอ้โห ดูจะดวงดีไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูแต่ละคน โอ้โห อ่ะ มีหลายอย่างต้องทำ อันดับแรกก่อนละกัน วงล้ออินทรีน้อย 69 วงล้อ เรามาดูกันว่า คือไอ้วงล้อเนี่ยมันตกได้นี่เว้ย มันจะตกได้ไอ้ถุงโชคประดับรอยเท้า คือ จะได้กล่องเหมือนกันเว้ย คือจะได้กล่องไอ้นี่แหละ จะได้กล่องไอ้นี่แหละ แต่เรามาดูกัน ว่าเรา จะมี โชคไหมนะ มา จับทีละครั้งจะรีบไปไหนล่ะ โอ้โห คือเรากดไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ถุงยังไม่มาเลย ใจร้ายว่ะ ดู โอ้โห เอาละครับ เปิดเลย โอ้โห เปิดอีก มา มันต้องมาให้เราดิวะ กดใช้ไปเรื่อยๆ มันต้องมีโชคบ้าง ดวงขี้เกลือมาก <laughs> โอ้โห มา มันต้องมี อะไรวะ มา โอ้โห คือตอนนี้มีคนมาแข่งกันหมุนหรือเปล่าวะเนี่ย มา เฮ้ยไม่เอาก้อนทองไม่เอาเจ้าถุงเจ้าถุง โอ้โห มา ตาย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  อะไร เสบียงสัตว์ขี่ไว้ก่อนไว้ก่อน ไม่เอาเจ้าถุง โอ้โห ถุงจิตเซียน เฮ้ย ไม่ไหวเว้ย <laughs> ไปนี่ก่อนดีกว่า ขอพลังจากเพื่อนๆก่อน มีเพื่อนๆจะให้มาไหม มีเพื่อนๆจะให้มาไหม เอ้ย มีคนให้ช่วยแล้ว คนอื่นหลับหมดแล้ว ขอบคุณมากใช้เองซะเลย โมโห <laughs> ไปหมุนต่อไป เราไปหมุนต่อไป โชคมาแล้ว เอ้ย มา มึงจะโหดร้ายไปไหนวะ โอ้ยเซียนไม่เอา โอ้โห ตกบ้าง ตกบ้าง เหลือ18ถุงแล้ว แม่เจ้า โอ้โห เดี๋ยว ขอหายใจก่อน ขอหายใจก่อน โอ้โห จิตเซียนอีก ไม่เอา ไม่เอาจิตเซียน อยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกันนะ ไม่เอาตัวนี้เหมือนไม่ได้ ต้องอยู่ตัวนี้ดีกว่า มา เอา <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น ตรงไหนดีวะเนี่ย มันต้องมีจุดเนี่ย มันต้องมีจุดแบบ เดี๋ยวขอภาวนาก่อน ขอภาวนาก่อน มา โอ้ อีกถุง อีกถุง กล่องมา กล่องมา น้ำผึ้งหยก ขอบคุณมาก เหลือ10รอบแล้วอ่ะ โอ้ย ได้อีกแล้ว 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 โอ้โห เหลือ8รอบอ่ะ โอ้โห ถุงจิตเซียนไม่เอา ไม่เอาถุงนี้ มีใหม่แล้ว ใหม่แล้ว ใจร่มๆก่อน ใจร่มๆก่อน ใจร่มๆ ใจร่มๆ อ่ะ โอ้ หมดแล้วนะ โอ้ย คันมือคันมือ เหมือนจะได้โชคลาภคันมือ มา โอ้โห โอ้โห อันสุดท้ายนี่แหละ สุดท้ายนะครับ หวังว่าจะไม่เกลือนะครับ หวังไว้ลึกๆนะครับ มา โอ้ <laughs> หมดแล้วอะ ไม่อยากกดอันนี้เลย คือแบบอันนี้กดแบบ โอ้ย ดูใครเนี่ย ไอ้หยง หยงมันได้เลยวันนี้ ไม่อยากพูดถึงเขาเลยว่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย เขาเปิด2อันแล้วเขาไม่ได้อะ ตำรา skill เครียดเลย มา โอ้โห ตกใจอีห่าเอ้ย แม่งกลับไปอยู่ที่เดิมกูนึกว่าได้ โอ้ย น้ำตาไหล ห่าเอ้ย ครั้งเดียวนะเพื่อนนะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะเพื่อนนะ มา โอ้โห โคตรขี้เกลือ โอ้โห ดูดิเพื่อน โอ้โห น้ำตาจะไหลอ่ะ ดูดิ นี่แต่ อุสูเมื่อกี้ โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์มัวแต่ไปดมไปมองลูกศรตกใจหมด โอเค เพื่อนๆเห็นแล้วครับ ใครดวงดี คนนั้นก็ได้ไป นี่ดากอนได้ไปแล้วนี่กล่องประดับหลังรอยเท้าเห็นไหมครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ตามนั้นไป คือเราก็จริงๆอยากจะได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราอยากจะได้ปีกอันนี้นะ นี่ ภาษาดอกไม้ก็คือมันไม่ได้อะ ก็เพื่อนๆก็เห็นแล้วอะความเกลือของเราอะเนาะ หมดอารมณ์เลย เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปถลุงตำลึงดูกันนะครับ ว่าตัวเองต้องการใช้อะไรบ้าง อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้เราเห็นแว็บนึงอยู่ 1,440 ตำลึงได้อะไรครับ อะไรวะ ม่าน ถัว ถาวร เฮ้ย ยังไงก็ต้องซื้อป่ะ <laughs> อันนี้มันสวยอ่ะ แล้วก็ไหนอีก ต้องมีอันไหนอีก เดี๋ยวก่อนนะ โอ้นี่ไง แพ็คแฟชั่นฮาโลวีน 2,000 ตำลึง โอ้ แล้วไง <laughs> โอ้แม่เจ้า เอาวะ ซื้อเลย <laughs> ซื้อแล้วก็ใช้เลยด้วย อ่ะ ให้เพื่อนๆไปดู ให้เพื่อนๆไปดูกัน ให้เพื่อนๆไปดูกัน
สงบนิ่งในป่าไผ่
โอ้โห
ขับขานบรรเลง
ชุดฮาโลวีนเหมาะกับปีกไหมวะเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เอาเดี๋ยวไหนๆซื้อแล้วเรามาซื้อให้ดูต่อดีกว่า ม่านถัวเหรอ ซื้อเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วเราก็จะไปดู ว่า
สงบนิ่งในป่าไผ่ขับขานบรรเลง
เออเหอ ก็น่ารักดีกันนะเพื่อน <laughs> โอเค แล้วต่อไปต้องมีอะไรอีกไหมเอ่ย อะไรต้องมีอะไรอีกไหมเอ่ย พวกนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเนาะ จะแพ็คสาตาวุธก็โอเค จะแพ็คไหนก็โอเค ลองดู แต่ยังไงก็อย่าลืมซื้อพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มป้องกันนอกป้องกันในอย่างละ 25 แล้วก็ ชุดเนี่ยก็ โจมตีนอก 36 เลยนะครับ แล้วหมวกล่ะครับ โอ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็คือมันถาวรไง ประเด็นคือเราชอบอะไรที่มันถาวร เราไม่ชอบแบบว่าชั่วครั้งชั่วคราว <laughs> โอเค แล้วส่วนมาหมุนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหมุนเล่นเองละ ตรงนี้คือไม่สนใจละ คือเราไม่ได้แล้วเราก็ไม่มีอารมณ์จะ สนใจมันละ โอเค โอเค จบได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อทุกคลิปที่เราดู ทุกคลิปที่เราทำ มันต้องสุ่มครับเพื่อนๆ มา จัดไปครับ อย่างละ 30 มาสุ่มนะครับ เอาสุ่มน้อยไปก่อน สุ่มน้อยจัดรวดไปเลย มา มันแน่นอนอยู่แล้ว พันปีมันต้องมีโผล่อยู่แล้ว เดี๋ยวนะ เราได้ตัวไหนบ้างนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ได้เอาเอ็งฮงนี่นะครับ ได้เอาเอ็งฮงมาตัวหนึ่ง แล้วก็ เฮ้ย โอ้โห 30 กว่าตัว ได้เอาเอ็งฮงตัวเดียวเหรอ โอ้โห ใช่ป่ะ ใช่ดิ แม่เจ้า ดวงเกลือนรกเลย กูจะเปิดต่อดีไหมวะเนี่ย 30 สุ่มเนี่ย กดสิครับ นั่นไงครับ นั่นไงครับ อย่าให้ทัก อย่าให้ทัก อ่ะ เกลือสุดคือได้แค่ 3S นะเพื่อนๆ ถ้าเกลือสุดได้แค่ 3S นะ มา เอ้ย 2S แล้วครับ มา อีกที หนึ่งเขียด มา เฮ้ย เพิ่ง2แล้วเว้ย เพื่อนๆเพิ่ง 2S นะเว้ย อย่าทำให้คลิปนี้มันเกลือโคตรนรกดิ ไป เอ้ย <laughs> มีคนรับปีกไว้เฮ้ย <laughs> เพิ่ง 2S เองอ่ะ มา มันไม่ใช่จังหวะนี้แล้ว มันไม่ใช่จังหวะนี้แล้วอะ เอ้า เฮ้ย 3S แล้วครับเพื่อน นี่คือเขาเรียกว่าอะไร อุ้ย double S เฮ้ย มา คือตอนนี้จะบอกว่าเราได้ ต่ำสุดของความเกลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ป่ะ ไม่ไหวนะ 3S รับไม่ได้นะ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว Double S เอาตายแล้วไง เก็บถุงสุ่มไว้เปิด จอมยุทธตัวใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ ก็ตายหาแล้ว กดไปแล้วด้วยดิ มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่เก่งอยู่แล้ว เราเลยไม่ซีเรียส ป่ะ โอ้ย พูดจนเจ็บคอแล้วเนี่ย คือมันขยับความเกลือขึ้นมานิดเดียวเองนะเว้ยเพื่อน โอ้ โอ้โห ไม่มา โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว เพื่อนๆตายแล้ว เอ้า เฮ้ย ใจชื้นหน่อย ใจชื้นหน่อย โอ้ยเอี้ยกวย อู้เอ้ย เฮ้ยเอายังงง มา คือมันก็ยังเกลือ มันไม่แบบรัวๆ ไม่เอสไม่โผล่มารัวๆ อ่ะ เอา โอ้ย พอแล้ว มันคงให้เท่านี้แหละ รู้ตัว รู้ตัว โอ้เอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ป่ะ เหลือแค่4ถุงแล้วนะเพื่อนๆ เหลือแค่4ถุงนะครับ มา เฮ้ย เรียกมันมา มันไม่มาเว้ย เฮ้ย งั้นไปดีกว่า ไป ทั้งไปทั้งมามันก็ไม่มา <laughs> ไปไปมามาก็ไม่มาทั้งนั้นอ่ะ เอ้ย น้ำตาจะไหล AABB AABB คืนนี้เอาไปฝันแล้วเว้ย เฮ้ย AABB เนี่ย จบข่าว ไม่เหลืออะไรแล้วครับเพื่อน ผมไม่เหลืออะไรอีกแล้วครับ โอ้โห มันก็ไม่แบบออกมาซะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกมาทะลุดุเดือด ทะลุจออะไรเงี้ย แบบออกมาทีละนิดๆหน่อยๆก็เอาโอเค ไม่อยากกดจอมยุทธอะ จบ กดจอมยุทธแล้วมันค้างนิดนึง <laughs> นี่ไง
รับใช้ฟ้าดิน
หอยเอ้ย
ทำเพื่อชาวประชา
อย่าค้างนานดิ อายเขา
รับใช้ฟ้าดินทำเพื่อชาวประชา
เฮ้ย นานละ 5R โอเคมาแล้วครับเพื่อนๆ แล้วทุกตัวมันไม่ได้เลยเหรอ เอ้ย นี่ไง เอ้ย หงพึ่ง อะไรวะเนี่ย พึ่งทองบวก2เองเหรอ โอ้ ตายตาย
คะนึงหาไม่รู้วัน
คุยเสี่ยงคุยเสี่ยง ชมพูบวก3 แล้ว
จิตใจมั่น เพียงแต่ท่าน
อุ้ย
ฝ่ามือเหล็กปรากฏ
อันนี้ก็ชมพูบวก 3แล้ว
ไร้ผู้ต้านทาน
ชมพูชมพูบวก3 เหมือนกันครับ
อาหยวนของข้า ข้าไม่อาจปล่อยเจ้าไปได้
อันนี้
เดี๋ยว ดูกระบองทองคำสุดแกร่งของข้าซะก่อน
บวก 3 เลเวล 98 โอ้ได้หลายตัวอยู่ได้หลายตัวอยู่
เจ้าไร้เมตตาต่อข้าก็อย่ามาหาว่าข้าใจร้าย
มา โอ้ย
ร่างแกร่งดุจต้นโพ
ในตัวที่อยากเล่นไม่มีเลย
จิตใจใสดุจกระ
กวย
อุ้ย
ไม่ว่าใครก็ไม่อาจรังแกท่านได้
อึ้งยงชมพูบวก 4 อ่ะ สุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะอึ้งยง
ขอถามรักคือสิ่งใด
โอ้โหย
ใหญ่คนจึงยอมตายเพื่อมัน
รีโม ชมพูบวก5โอ้โหมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยรอบหน้าชื่อแดงแล้วนะเว้ย ปั้นมันเลยดีไหมวะเนี่ย <laughs> เอ้ยตายแล้ว อะไรวะเนี่ย ชมพูบวก5เลยอ่ะ โอ้โห
รับใช้ฟ้า
หมดแล้วมั้งเนี่ยน่าจะหมดแล้วเนาะ
ทำเพื่อชาวประชา
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ยงบวก4เพิ่มแค่อันเดียวเลยเนี่ย แล้วไอ้หงโอ้ตายแล้วอันอื่นไม่มีคนเพิ่มให้เลยอ่ะน่าเกลียดว่ะ โอ้ยเซ็ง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  เฮ้ยก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะ เหมือนจะมีอะไรไหมวะเหมือนจะมีบางอย่างไหมวะอ๋อ ก็จิตเซียน เพื่อนๆก็ลองไป เพิ่มเลเวลกันนะนี่เพิ่มเยอะอยู่นะจิตเซียนนะเพื่อนๆดูดิ ดูอันเนี้ยปีกลมฟ้าเห็นไหมเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะบอกเลยเพื่อนๆว่าเพิ่มเยอะมาก ลำแสงฟ้าเนี่ยอยากจะได้เหมือนแบบเนี้ย โจมตีในแบบเนี้ยแต่มันดันเป็นคีในอะเนาะไม่เป็นไร แล้วเราเดี๋ยวว่ากันก็ เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีแพทใหม่ก็คือจะมีสามารถ มีบุตรได้คือมีลูก กับแฟนในเกมได้นะครับแล้วก็ ใครที่ ไม่มีแฟนก็สามารถเอามารับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ โอเคยังไปไหนไม่ถูกอ่ะยังไปไหนไม่ถูกอ่ะ ยังเซ็งอารมณ์อยู่เลย โอเคก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปนี้ คงเป็นคลิปสุดท้ายที่จะเกลือนะครับคลิปหน้าขอให้ เทพๆบ้างนะ <laughs> สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.